5 ประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลใช้ความเด็ดขาดของโซโบซลาย ดับซ่าอาร์เซนอลสร้างสถิติใหม่ของสโมสร ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขากลับมาเป็นทีมระดับแชมป์อีกครั้ง ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปอย่างเจ็บแสบ 1-0 จากลูกฟรีคิกสุดมหัศจรรย์ของโดมินิก โซโบซลายในช่วงท้ายเกม ส่งผลให้หงส์แดงเป็นทีมเดียวที่เก็บ 9 แต้มเต็มจากการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ นี่คือ 5 ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมบิ๊กแมตช์ที่แอนฟิลด์ 1. โซโบซลายยื้อแบ็คขวา แม็กอลิสเตอร์คัมแบ็ก อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจใช้แผนที่ได้ผลในเกมก่อนหน้า โดยให้โดมินิก โซโบซลายยืนในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็นต่อไป แทนเจเรมี่ ฟริมปอง ที่มีอาการบาดเจ็บ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวดาวเตะฮังการีรายนี้ ขณะที่ในแผงมิดฟิลด์อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ฟิตสมบูรณ์กลับมาเป็นตัวจริงแทนเคอร์ติส โจนส์ 2. ปืนใหญ่ขาดกำลังหลักตั้งแต่ต้นเกม อาร์เซนอลต้องเจอกับปัญหาใหญ่ตั้งแต่ก่อนเกม เมื่อขาดปีกตัวเก่งอย่างบูกาโย ซาก้าที่บาดเจ็บ เช่นเดียวกับกัปตันทีม มาร์ติน โอเดอร์การ์ดที่มีปัญหาเจ็บหัวไหล่ทำให้เป็นได้แค่นั่งสำรอง นอกจากนี้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อวิลเลียม ซาลิบา กองหลังคนสำคัญ มาบาดเจ็บต้องออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 5 และต้องส่งคริสเตียน มอสเกราลงมาแทน 3. ครึ่งแรกเกมจืดชืดไม่สมกับการรอคอย แม้จะเสียเปรียบตั้งแต่ต้นเกม แต่อาร์เซนอลกลับเป็นฝ่ายคุมเกมได้ดีกว่าในครึ่งแรก ด้วยการครองบอลและสร้างโอกาสเข้าทำได้มากกว่า ขณะที่ลิเวอร์พูลเน้นการตั้งรับอย่างรัดกุมทำให้เกมค่อนข้างน่าเบื่อผิดคาดจากที่หลายคนคาดหวัง สถิติหลังจบ 45 นาทีแรกแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงในบ้านตัวเอง น้อยที่สุดในรอบเกือบ 4 ปี ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังของทั้งสองทีม 4. แผนของสล็อตได้ผลและมองงูตายเพราะงู หลังถูกวิจารณ์เรื่องเกมรับที่หละหลวมใน 2 นัดแรก อาร์เนอร์ สล็อตเผยหลังเกมว่า เขาตั้งใจให้เกมนี้น่าเบื่อเพื่อปฏิเสธโอกาสเข้าทำของอาร์เซนอลและแผนก็เป็นไปตามที่วางไว้ เมื่อเกมรุกของปืนใหญ่ไม่สามารถเจาะเกมรับของหงส์แดงได้ลิเวอร์พูลจึงอาศัยจังหวะนิ่งจากลูกตั้งเตะที่เหมือนผีจับยัดของโซโบสไลพังประตูชัยได้ในที่สุด นอกจากนี้หงส์แดงยังทำลายสถิติไม่เคยชนะอาร์เซนอลตลอด 6 นัดหลังสุดได้สำเร็จ 5. ลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ 2 อย่าง ชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ของสโมสรด้วยการยิงประตูในลีกสูงสุดติดต่อกันถึง 37 นัด เป็นครั้งแรก ทำลายสถิติเดิมที่ 36 นัดที่เคยทำไว้ในปี 2019 ถึง 2020 นอกจากนี้โซโบสลายยังเป็นผู้เล่นคนที่ 17 ที่ยิงฟรีคิกโดยตรงในพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรได้สำเร็จอีกด้วย